ใจให้ได้ถ้าความรักไม่เป็นอย่างฝัน เธอบอกให้ฉันทำใจ ก็รู้เธอไม่ต้องการไม่อยากฉุดรั้งหัวใจเธอไว้ จึงยอมให้เธอเดินจากไป เป็นเพลงที่ชอบอีกหนึ่งเพลงค่ะซึ่ง เพลงนี้เพลงเสียดายในสิ่งที่ ที่มันเป็นตัวของมันในเพลงนี้ซึ่งตอนนั้น อันนี้พี่เอกกุญชาสวัสดีจะเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะแล้วเพลงชอบเพลงนี้มากตอนนั้นแต่งตอนแบบ อกหักค่ะ <laughs> จะอินพิเศษนิดหน่อยค่ะ
รู้ ว่าเราห่างกันเท่าไหร่ รู้ ว่าเธออยู่ไกลแค่ไหน แต่ชีวิตฉัน
สำหรับเพลงนี้มันจะเป็นผู้หญิงอกหัก แต่ว่า มันเป็นความรู้สึกกำลังบอกผู้ชายว่าแบบ คนที่มันหัวใจวายแล้วกำลังจะตายอ่ะมันเจ็บกว่าตอนตาย คือเหมือนจะตายแล้วแต่แบบความรู้สึกนั้นมันค่อนข้างจะเจ็บมันเจ็บมากอะค่ะ มันก็แค่บอกว่าเออเจ็บนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องเดินชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อไปทั้งที่แบบเหมือนคนหัวใจวายอะแบบต้องอยู่ตรงนั้นแต่ต้องอยู่ให้ได้
จะบอกให้ฉันทำใจได้ถ้าความรักไม่เป็นอย่างฝัน จะบอกให้ฉัน ทำใจ ก็รู้เธอไม่ต้องการไม่อยากฉุดรั้งหัวใจเธอไว้ จึงยอมให้เธอเดินจากไป รู้ ว่าเราห่างกันเท่าไหร่ รู้ ว่าเธออยู่ไกลแค่ไหนแต่ชีวิตฉันต้องเดินต่อไป ถึงที่หัวใจมันจะวายและเหมือนคนกำลังจะตายชีวิตมันปวดร้าว รักเธอจนทรมานฉัน มันเจ็บอยู่ข้างใน มันบอกใครไม่ได้ ฉันควรทำอย่างไร ในใจก็ยังเพ้อ
คือจริงๆเพลงนี้คือเพลงก็แต่งตอนที่แบบมีมีเรื่องเข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะค่ะแพงก็รู้สึกว่ามันก็ได้เป็น เขาเรียกเป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำให้เรามีผลงานฉะนั้นเรามีความทุกข์เรามาสร้างความสุขเราดีกว่า เอาความทุกข์นั้นมาทำให้เราแบบ ละเมียดละไมให้มันเป็นบทเพลงดีกว่า
ความเจ็บในหัวใจ ต้องทนต้องฝืนไป ฉันก็ไม่เข้าใจ ทำไมยังรักเธอ
สำหรับเพลงหัวใจวายนะจริงๆอย่างเพลงมันได้ต้องถามนักดนตรีค่ะว่าเป็นไงบ้างพี่เพลงนี้
ก็ยากในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ถึงจะเป็นเพลงช้าแต่ว่ารายละเอียด
อืม อืมเยอะอ่า
มันก็ก็เยอะอยู่
ใช่
ลูก unison อะไรก็มี
นะแล้วกีตาร์เป็นไงบ้าง
ยากครับยากใครอัดนะ
<laughs> ยากทุกเพลง
ใครอัดนะ
เป็นพี่หนึ่งวินัยค่ะแล้วเบสนะคะเบสพี่บอสเป็นไงบ้าง
เบส เบสก็สัดส่วนค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าเบสก็ต้องไปกับกลองแล้วนี้สัดส่วนเยอะทีนี้มันก็จะ
ใช่
ใช้เวลาหน่อย <laughs> ในการทำความเข้าใจ
คือต้องบอกก่อนว่ามือกลองเป็นพี่ที่ พี่เขาอัดเองอะ พี่กุญชาสวัสดีเขาอัดเองด้วยคือจริงๆพี่เขาเคยเป็นมือกลอง Area Fifty-one มาก่อน ตอนนี้ก็เป็นมือกลองแทสเมเนียนตีแทน คนนี้เป็นชาวเมทัลใต้ดินแต่ชอบเกาหลีเป็นพิเศษนะคะไม่รู้ว่าเกิดมาเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
อะไรนะ อย่าเลย
ทำไมยังรักเธอ
ต้องบอกว่ายากเพลงนี้เป็นเรื่องอารมณ์ล้วนๆค่ะตอนอัดได้ประมาณเจ็ดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยผมจำได้ คือมันใช้เรื่องของอารมณ์ใช้เรื่องของ พลังในท่อนฮุกมันจะเป็นเพลงชีวิตมันปวดร้าวเลือกเธออย่างเงี้ยแล้วมันเต็มเต็มเต็มจะค่อนข้างที่จะ ยากค่ะแต่ว่าแพงก็จะแบบแอบกักหน่อยพอจะร้องหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งเลยเพลงนี้มันจะยากในเรื่องของส่วนในเรื่องของ การดีไซน์ร้องค่ะเขาเขาเรียกว่าเป็นการใช้เสียงมากกว่ามันมันด้วยความ character มันเป็นเกี่ยวกับเพลงอยู่แล้วมันมันจากเพลงแต่ว่าในการใช้เสียงมันเป็นค่อนข้างจะ เน้นอารมณ์อะค่ะบางอย่างเรา เรา เราไปเลียนแบบจาก การเรียนร้องเพลงมามากด้วยความที่มี skill ทางด้านร้องสูงไปมาร้องแล้วมันไม่มีอารมณ์เพลงก็จะไม่มีอารมณ์ฟังก็จะไม่รู้สึก เราใช้ skill เยอะไปเพื่ออะไรเราใช้อารมณ์ร้องดีกว่าสำหรับเพลงนี้
รู้ว่าสายเกินไป หากขอให้เธอกลับมาเธอคง ไม่เข้าใจ ฉันยังรักเเธออยู่ จะรักจนวันสุดท้าย หมดลมหายใจ รู้ ว่าเราห่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลแค่ไหนแต่ชีวิตฉันต้องเดินต่อไป สิ่งที่หัวใจมันจะวายและเหมือนคนกำลังจะตายชีวิตมันปวดร้าว รักเธอจนทรมานฉัน มันเจ็บอยู่ข้างใน มันบอกใครไม่ได้ โอ้ฉันควรทำอย่างไร ในใจก็ยังเพ้อ แม้เธอจะไม่อยู่ตรง นี้ ความเจ็บในหัวใจ ต้องทนต้องฝืนไป ฉันก็ไม่เข้าใจ ทำไมยังรักเธอ
คือแปลว่าทุกทุกเพลงค่ะมีการมีส่วนหมดในการที่จะให้เราเป็นพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตามคือด้วยความที่เรา ต้องร้องเนี่ยต้องเล่นเพลงดนตรีมันทำให้เราพัฒนาไปหมดการเราเล่นบ่อยๆมันก็ทำให้เราพัฒนาเหมือนกันในการเล่นเพลงเดิมๆเราก็พัฒนาเหมือนกัน บ่อยๆค่ะเป็นในเรื่องของการ ให้ความสำคัญเล่นบ่อยๆมากกว่าค่ะในเรื่องความพัฒนาชีวิตปวดร้าว รักเธอจนทรมานฉัน มันเจ็บอยู่ข้างใน มันบอกใครไม่ได้ ฉันควรทำอย่างไร ในใจก็ยังเพ้อ แม้เธอจะไม่อยู่ตรงนี้ ความเจ็บในหัวใจ ต้องทนต้องฝืนไป โอ้ฉันก็ไม่ เข้าใจ ทำไมยังรักเธอ ฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณรายการเปิดห้องซ้อมมากค่ะ